สวัสดีค่ะวันนี้กับไอมิรัน Channel นะคะ วันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นี่เอง เย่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  ตอนนี้ก็อยู่กับหัว3คน <laughs> โอเคไปกันดีกว่า นะคะก็ อุ้ยน่ารัก อุ้ย skin คนนี้น่ารัก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน่ารัก อุ้ยน่ารัก อุ้ยน่ารักอ่ะอีโออ่ะขอ skin นี้สิไอขอ skin นี้อ่ะยูอยากได้ skin นี้ โอเคไปเข้าไป มาดู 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 โอเคนะคะ เราอยู่กับไอ้นี่ texture pack High on Sugar นี่เองนะคะ นี่มีความแบบแนวของผู้หญิง ถ้าผู้ชายใช้ก็อาจจะเป็น ไม่ค่ะที่เขาจะ ไม่บอกดีกว่านะคะ โอเค ไม่ หันมากมีผู้จุดด้วยนะคะ ใครมาก็จะมีผู้จุดนั่นเอง โอเค มาดูที่ คลิกอันนี้นะคะ เพื่อเป็นเลือกเซิร์ฟว่าจะไปเล่นอะไร มีเบสบอลเบสบอลโอเค ไปเบสบอลกันดีกว่านะคะ วันนี้มาเล่นเบสบอลกันเลย เย่เย่เย่ โอเคนะคะ fail fail เว้ย fail หลังจากที่ก่อนมาอย่าง fail fail นะคะ แต่ทำไปเป็น100คลิปแล้วยังไม่ได้ถูกใจเลยสักอันเสียงเบาไง อันนี้มันกระแทกเสียงแรงเลยเอาเดเอาเดมา ไม่ได้จะเอาหัวโขกโต๊ะเลย นี่ก็จะเอาแบบเสียงเบาเสียงไม่เบาก็จะเอาอะค่ะ ไม่งั้นเราต้องเอาหาเรื่องเจ็บตัวใส่ตัวเอง <laughs> ฮิฮิฮิฮ่าฮ่า ไม่เห็นมีใครเข้าเลย โอ้ยตาลาย โอเคค่ะถ้ามี ไอ้อุ๊ยอโปทีท้าเทเทอาปาทีไม่ใช่ละ ไม่ใช่คนละอันเดี๋ยวมีอะไรให้เลือกบ้าง เอาสี โอเคเอาสีนี้ไปนะคะ ไม่เข้าใจว่านี่คือบั๊กหรือว่าอะไรนะไม่เข้าใจเลยมันเป็นหลุมดำอ่ะดูดิมันเป็นหลุมดำค่ะ หลุมดำขนาดใหญ่ซึ่งมีผู้คน ล้อมรอบเรากันนี่เอง โอเคนะ ส่วน IP เซิร์ฟเดี๋ยวเขาอาจจะให้ไว้ข้างล่างก็ได้ใครอยากได้ก็ขอแล้วกันเดี๋ยวเพิ่มให้ ถ้ามีใครขอก็ไม่ให้แน่ๆนะคะ เป็นเซิร์ฟหนึ่งตอนนี้มีอยู่7คน ลายตามากเลยค่ะตอนนี้ แล้วก็จะอยู่นิ่งๆสักพักไปสมาธิ เราจะไม่เห็นไม่ยุ่งไม่เกี่ยวเรื่องนี้ขออภัยนะทุกคนลายตา มันนี่มันเป็นหลุมแล้วมันเป็นบั๊กของเซิร์ฟหรือเปล่า นั่นเองนะคะ ลุมกันเข้ามา ตอนนี้ทุกคนกำลังพยายามขึ้นไปอย่างสุดความสามารถแต่ก็ไม่สามารถทำได้ และก็ยังทำต่อไปครับผมเย้ไม่ใช่แหละ ระหว่างรอไปก็มาชี้แจงเรื่องของเขานิดนึงเหมือนเดิมทำไมไม่มีใครมาไม่เข้าใจ นี่ฮะ มาดูนี่เลย นี่เขาให้ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนห้องนี่ ID ห้องเราให้ไปแล้วอ่ะไม่มีใครมาเลยเหรอ แค่ใจเหรอโหดร้ายนะ โหดร้าย อย่าโหดร้ายมากเลย ทิ้งเขาไว้ได้อ่ะไม่เข้าใจ นี่เป็น ID ห้องเราให้ไปแล้วไม่มีใครคิดจะมาคุยกับเขาเลยหรอ อย่าโหดร้ายเลย โอเคจะไม่สนใจแล้วกันไปเล่นแม่ค้ากันต่อเถอะ ตอนนี้คนยังไม่มาครับผมป๊าบโถปัดโถปัดโถ นี่ฮะ เรามาได้นะครับให้พูดทุกคนนะคะไม่มีใครว่ามาได้นะไม่ว่ากันนะคะ นี่ ดูอยู่ ไม่เข้าใจเลยอ่ะไหนในนี่นี้ได้ ตอนนี้60วินาทีแล้วค่ะโอเคเดี๋ยวอีก60วินาทีมาเจอกันมาอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปของเรานี่เองนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวลบไป มาโชว์ความน่ารักของน้องกระต่ายกันหน่อย เย่เย่นี่ไงน้องต่าย รับน้องต่ายไหมคะเอาไหมหนูให้ นี่ค่ะมาดูอันนี้กัน นี่สวยไหมล่ะ สวยกุ้งกิ้งด้วย นี่นักสะสม เดี๋ยวอะไรอย่ามายุ่งนี่นักสะสมน้องกระต่ายน่ารัก โอเคไปกลับเถอะ ไม่คะสิไม่คะอย่าไปดูอย่างอื่น20 10 9 10 8 10 7 10 6 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6ยังไม่ถึงไหนเลย5 4 3 2 1 let's go ไปเลยเย่ ตอนนี้เราอยู่ที่ทีมสีแดงนะผมตอนนี้ก็คือมีอยู่ แล้วก็ทีมสีแดงมีอยู่4คนนะผมโอ้โหเป็นทีมแรกครับผมนี่ทีมแรกโอเคมาในการเก็บนู่นเก็บนี่และเก็บนั่นอย่ามายุ่ง ถามนิดนึง หุยได้ดาบเว้ยคิวอะไรให้เพื่อน อาจจะไม่เกี่ยวมายุ่งเรื่องนี้ ยา potion ด้วยแก ขอหมูก่อนได้ไหมตอนเนี้ยหิว This is a hill hill I want to heal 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 หิวก็หิวต่อไปไป เฮ้ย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  ดูที่เจ้าแผ่นแล้วน่ากินมากเลยหิวหิวหิว รู้สึกว่าแบบรู้สึกหิวไวไปหรือเปล่าไม่เข้าใจเว้ย หิวไวไปเปล่าเฮ้ยต่อทางสิไอ้บ้าต่อทาง อุ้ยคนมีความสามัคคีอะไรไม่มีใครต่อทาง ต่อทางไปอุ้ยน่ารัก น่ารักอะน่ารักอะน่ารักอะถูกใจถูกใจ โอเครีบโจปฏิโททีทีที นี่แกคิดจะฆ่าฉันเหรอฮะ ฮะ ไม่เขาดับไฟให้โอเค แม่งคิดจะฆ่ากันนี่หว่า เราไม่ใช่ให้มาแกล้งกันเราไม่มาเล่นกันเว้ย เฮ้ยสงสาร เย่ไปที จะไปจากพวกนี้เราจะไม่อยู่กับพวกนี้เด็ดขาด เราจะล่มจมชีวิตล่มจม ชีวิตนั้นจมต่อไปสู่ดำดิ่งน้ำน้ำไปเร็วๆไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว แม่โจ้เกิดมายังไม่เคยอย่างนี้เลย ขอ ขี้ขอขี้ขาขี้กู อันนี้เป็นน้ำยาเป็น hard แล้วก็อันนี้เป็น น้ำยา strength แล้วก็โอเค เห็นได้อยู่ ไม่มีใครเก็บ emerald เลยเหรอ นานาติคาตาฮานิเคตาโมเนยฮาฮานามิแกตาซานิเมตังกตายาตามานิกา ตามานิ ลุยเราดูให้อยู่นั่นแหละวิ่งจะไป อีกนิดนึงอีกนิดนึงแล้วสู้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 ตายไว้ลายสู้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 ตายไว้ลายสู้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 ตายไว้ลายสู้สู้เหนื่อย สู้สู้สู้ตายสู้ตายตายสู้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 ตายตายตายสู้สู้เฮ้ยระวัง ระวัง ระวัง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 ลีวันลีวันลาลาลีลูลูลีลาลีลาลี อิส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  ไม่มีใครเห็นใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ เราจะไม่เกี่ยวจะไม่ยุ่งเรื่องนี้แล้วก็ตั้งใจ ไป มันไม่ทานาก็ตาลิกิตา มันซื้ออันนี้ดีกว่า15เว้ย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ตอนนี้อยู่8ใช่ไหม เดี๋ยวทำกล่องลับไปสักกล่องหนึ่งแล้วมั้ง กล่องตรงนี้ใช่ไหม1 diamond ได้มาจัดมา โอเค1 diamond ใช่ไหม โอเคมา เอากล่องไปซ่อนไปอยู่หลังบ้าน แฮ่ไม่มีใครเห็นเรา ใส่เข้าไปจบปะไปต่อ มีใครเรียกเขาปะเนี่ย มีใครเรียกหรือเปล่า เรามีระเบิดอะเจอ ไม่ใช่แหละ แบบเจอใครกระโดดพึ่งเลยอ่ะอันนี้คงสนุกเนาะ นี่มาขอ เมื่อกี้เห็นไหมถอยทันทีเลยอะ แบบเห็นวางระเบิดถึงถอยเลยเขาคงจะรู้อะ ไอ้นี่ไม่จะหรือเปล่าเดินถอยหนีทันทีเลย แต่ไม่เว้ยเราเป็นคนดีเราคงไม่ทำลายฐานตัวเองเชิญเชิญเชิญสู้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 เอาน้ำยาสติงไปแล้วกันนะจึง เอาน้ำยาสติงเอาน้ำยาสติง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  ทิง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  ทิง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  กระทิงกระทิงกระทิงทิงทิง ตรงนี้เราจะไปได้ใช่ไหม ตอนนี้กำลังมาครับแบ็คนี่คือย่ำแย่ที่สุดเลยนะคะตอนนี้มีอยู่หนึ่งคนเดียวนี่เองโห เป็นแล้วอยู่คนเดียวก็ออกแม่งไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังต่อทางไปสู่ความหวังและความฝันโอ้โหโตโต เฮ้ย ไดมอนด์เขาไม่รับไม่ได้รับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ 11เองฮะ เดี๋ยว เก็บของก่อนมีใครเห็นมันไม่มี11โอเคไปต่อ จะเร็วหรือช้าต่อไปหรือไม่ เอาไหมคะไม่ ได้จะตายแล้ว เฮ้ยคนบุกฐานคนบุกฐานคนบุกอ่ะโอเคเสร็จละ เอาอันนี้ อันนี้สิแล้วก็อันนี้มา โอเค ถูกแล้ว เฮ้ยเห็นไหมได้ดาบเลยโอ้โหขอบคุณมากได้ละอีกหนึ่งอัน เราไม่เกี่ยวนะเราไม่เกี่ยว แค่ได้ขนมกับดาบมาก็ดีละ ไม่เป็นไรเป็นไร เฮ้ยแกอย่าฆ่าเขาสิไม่อยาก เราจะไม่มาจาก ที่นะแต่ ที่ไม่คิดแต่ เรา อุ เราจะไม่อยู่เราจะไม่ยุ่งวิ่งหนี ทำอะไรของเขาเขาจะฆ่าขาตัวเองเหรอไม่นะ ไปให้สุดขอบฟ้า ไม่มีใครอยู่ด้วย ยังเบาเข้าบ้าง ยังเบาเข้าบ้าง มีใครเห็นไหม ไม่มีใช่ไหมไปต่อ มองระแวงมาก มองรอบที่5แล้วนะ อือหือ อือหือ โอ้โห ไปแล้วมาอยู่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  อยู่ไปคงไม่รอด แหว ไปไปเล็กไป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  ไปเดี๋ยวก็ตายหาหรอกไปเร็วๆไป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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวแล้วนู้นคืออะไรและอันนี้คืออะไร อะไรวะ อะไรวะ สวัสดีฟิลลี่คุง นายเคยเจอเราเปล่า นายช่วยต่อทางให้นายได้นะ เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไร เฮ้ย นายทำอะไรนะ ต่อ จะไม่ยุ่งไม่เกี่ยวเรื่องนี้เขาทำฐานต่อไปแล้วก็เราจะยุ่ง เรื่องของนั้นนี่เองฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้มา เอ็มมาเรา เฮ้ย31เว้ย31เอ้ย31โคตรรวยโคตรรวยตอนนี้รวยมากรวยรวยรวย31 32มา เอา ฟิลลี่คงนายเป็นไรเหรอนายตกตึกตายเหรอ อันนี้ธนูมา15 15โอเค โอเค โอเค เดี๋ยวเอาของไปให้เขากัน แต่นึกว่าฉันเหนื่อยพอมาแล้วนะ เราให้นายนะ เราให้นายนะ มันมี3ห่วง เฮ้ยอันนี้เป็นลัคกี้กันเหรอ เฮ้ย ไม่ซับเอ้ย เมื่อกี้ทำมาความหวังมันหมดความหมายหมดแล้ว ได้ใครทำเขามาแก้แค้น ความหวังกันการแก้แค้น ทุบให้เว้ยทุบให้ ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว เขาไม่ทำเขาไม่ทำ ขอทองหน่อย ตอนนี้ได้สองแล้วไปแล้วเนาะ เรานั้นไม่มีทางเลือก จะให้ทำอย่างไงให้เธอ นั้นได้รู้ว่าฉันไม่ได้ผิดอะไร ฉันไม่เข้าใจว่าเธอต้องการเรื่องอะไร ต่อจากนี้จะไม่เกี่ยวไม่ยุ่งเรื่องนี้เด็ดขาดไป จะให้ฉันทำยังไง ในเมื่อตัวฉันไม่เข้าใจให้ฉันต้องไปแบบไหมในร่างกายเท่านั้นเองอย่าฟ้าอย่าไปอย่าฟ้าอย่าไปถ้าแตกสลายจะคอยเธอโปรดช่วยทำไปโปรดฉันไป ให้มาปล่อยไปอย่างสักอะไร พอเธอ อย่าพอเธออย่าพอเธอ ถ้าแตกสลายจะคอยทำตอนที่ฉันทำงานโปรดอย่าชักให้ตายไม่จะหายใจได้ก็คนเดียวเฮ้ยแม่งไม่เห็นแล้วปะ เฮ้ยแม่งไม่เห็นแล้วจริงๆเว้ยเฮ้ยแม่งแดงรอดเว้ยแดงรอด ได้ยินเสียงมีคนตีกันแล้วขึ้นข้างบนกันแล้วกันนะ กันเล็บฉันที่เนียนมากไม่มีใครเห็นด้วย โอเคนะคะวันนี้ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนไม่ไหวแล้ว ร้องไห้หนัก